สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูขนมปังเนยน้ำผึ้งงาขาวงาดำค่ะ อันนี้แม่อ้อยทำไว้ทานเองนะคะ ไว้ทานกับกาแฟตอนเช้านะคะทำกันง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะแม่อ้อยใช้ ขนมปัง 5 แผ่นนะคะ ใช้ขนมปังโฮลวีตค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงาขาวงาดำอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะนำไปคั่วให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนยเค็ม 100 กรัม อันนี้จะเป็นนมจืดนะคะ นมจืด 25 ml ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้ง 100 ml ค่ะ อันนี้เกลือแม่อ้อยไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราใช้เนยเค็มแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยขอตัดขนมปังก่อนที่จะนำไปอบนะคะ อบให้เขาแห้งแล้วค่อยมาทำกันต่อนะคะ แม่อ้อยใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ชอบชิ้นประมาณไหนนี่คือตามชอบใจเลยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยนำขนมปังเข้าไปอบให้แห้งก่อนนะคะ อบในเตาอบนะคะ ระหว่างที่เรารออบขนมปังนะคะ เรามาทำตัว น้ำที่ขนมปังนะคะ น้อยใส่น้ำผึ้งไปก่อนค่ะ ด้วยความเสียดายน้ำผึ้งนะคะแม่อ้อยขอเอานม สดนะคะ ลงไปคลุก นำเนยลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เนยละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ทีนี้ขนมปังเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ แม่อ้อยใช้ไฟ 150 อบ 30 นาทีนะคะ อบให้เขาแห้งนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มผสมกันเลย แม่อ้อยใส่งาลงไปเลยค่ะ เสร็จนะคะ นำขนมปังลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ทีนี้เรานำไปอบนะคะ
เราคลุกขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำไปอบอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับขนมปังเนยน้ำผึ้งงาขาวงาดำนะคะ ทำกันไม่ยากค่ะทำเก็บไว้กินกับกาแฟตอนเช้านะคะ รอบแรกที่แม่อ้อยใช้ เวลาอบขนมปังอะค่ะอบให้เขาแห้งนะคะแม่อ้อยใช้เวลา 30 นาทีนะคะใช้ไฟความร้อน 150 นะคะ แล้วก็รอบ2ที่เราคลุกส่วนผสมเรียบร้อยนะคะแม่อ้อยใช้เวลา อบ 20 นาทีนะคะ แต่ว่า พอถึง 10 นาทีครึ่งแรกเนี่ยค่ะเราต้องมากลับหน้าขนมเขานะคะเขาจะได้กรอบทั่วนะคะ ทำกันไม่ยากค่ะทำกันง่ายๆนะคะ แถมอร่อยถูกปากด้วยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ